ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หัวหลังเข้าเป็นสาวกฝ่ายในมาก็นานแล้วแต่เขาไม่เคยได้รับเม็ดยาผสานกระดูกเลยหากว่าเขาจะได้รับเม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำก็จำเป็นต้องรับภารกิจล่าอสูรร้ายทำให้หัวหลังมองว่าเฉินเซี่ยงเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ดูสูงส่งกว่าประมุขนิกายเสียด้วยซ้ำเนื่องจากประมุขนิกายยังไม่เคยมอบเม็ดยาผสานกระดูกให้แก่เขาเช่นนี้ เอาเถอะเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นให้เรียกข้าว่าน้องชาย เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้น พี่ใหญ่ข้ายินดีทำตามที่ท่านสั่งการทุกอย่าง ข้าจะลาออกจากการเป็นฝ่ายต้อนรับเพื่อคอยช่วยเหลือพี่ใหญ่จัดการเรื่องต่างๆหัวหลังกล่าว ไม่ต้องเจ้าสามารถเป็นฝ่ายต้อนรับต่อไปได้ สิ่งที่เจ้าต้องทำคือการสืบข้อมูลบางอย่างเฉินเซี่ยงกล่าวแน่นอนว่าพวกเราต้องการคนเข้าร่วม ดังนั้นข้าต้องการให้เจ้าค้นหาสาวกที่แท้จริงซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีความเย่อหยิ่งอวดตนข้าจะมอบเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางหรือระดับสูงเพื่อซื้อใจคนเหล่านั้นสิ่งสำคัญคือคนเหล่านั้นจะต้องเชื่อใจได้ หัวหลังสูดหายใจเข้าลึกๆเฉินเซี่ยงบอกว่ามีเม็ดยาผสานกระดูกจำนวนมากเมื่อเปรียบเทียบกับงานที่เฉินเซี่ยงมอบหมายนั้นหัวหลังมองว่ามันค่อนข้างง่ายดายที่จะได้รับเม็ดยา ไม่มีปัญหาแม้ว่าสาวกที่แท้จริงค่อนข้างหยิ่งทะนงแต่บางคนก็ค่อนข้างเป็นกันเองและน่าคบหาคนเหล่านี้ซื้อใจได้ง่ายนักแม้ว่าจะเป็นสาวกที่แท้จริงแต่น้อยคนที่จะมีโอกาสได้รับเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงหลายคนต้องมุมานะทำภารกิจต่างๆเพื่อให้ได้รับมาถ้าพี่ใหญ่มอบมันให้พวกเขารับรองว่าพวกเขาจะตอบตกลงทันทีหัวหลังกล่าว โดยปกติสาวกที่แท้จริงมีความแข็งแกร่งระดับใด เฉินเซี่ยงสอบถามด้วยความสงสัยเนื่องจากเฟิงหวูมีพลังขั้น80แก่นเทพแต่ยังไม่สามารถเป็นสาวกที่แท้จริงได้ ปกติแล้วเป็น95แก่นเทพขึ้นไปแต่ก็มีระดับ100แก่นเทพด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขายังอยู่ในขั้นกระดูกระดับต่ำๆเนื่องจากพวกเขาขาดแคลนเม็ดยาผสานกระดูกทำให้หลายคนเลือกที่จะทำงานให้กลุ่มเทพเม็ดยาหลายคนทำตามคำสั่งในการตาหาสมุนไพรหรือล่าอสูรร้ายที่น่าแข็งแกร่งหัวหลังกล่าวตอนนี้ข้าเองเป็นมี93แก่นเทพขั้นกระดูกระดับหนึ่งหากข้าจะเข้าเป็นสาวกที่แท้จริงอย่างน้อยจะต้องมีขั้นกระดูกระดับ3ถึงจะผ่านการทดสอบ เฉินเซี่ยงเคยได้ยินเย่อพูดถึงแง่มุมเหล่านี้มาก่อนแล้วสำหรับอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราแห่งนี้ถือเป็นเรื่องยากที่จะได้รับเม็ดยาผสานกระดูก ข้าจะมอบเม็ดยาผสานกระดูกให้เจ้าอีก แต่ส่วนนี้ข้าจะให้เจ้านำไปซื้อใจคนอื่นๆฉะนั้นอย่าคิดจะเก็บมันไว้ใช้เองเชียวเฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะ ข้าไม่กล้าฮุบมันไว้หรอกต่อให้ท่านมอบมันมาเป็นร้อยร้อยเม็ดก็ตาม หัวหลังไม่กล้าทำสิ่งใดที่อาจสร้างความขุ่นเคืองต่อเฉินเซี่ยงเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากเฉินเซี่ยงอีกต่อไป ช่วยข้าสืบเสาะเรื่องบัวเทพจิตบริสุทธิ์ข้าได้ยินมาว่ากลุ่มเทพเม็ดยาครอบครองมันเจ้าลองหาดูว่าพอจะมีช่องทางการซื้อขายหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวสั่งเนื่องจากสิ่งนี้ถือเป็นเป้าหมายสำคัญของเขา ไม่มีปัญหาข้าได้จดบันทึกทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พี่ใหญ่ข้าจะพยายามดึงตัวสาวกที่แท้จริงขั้น100แก่นเทพให้ได้พวกเขาต้องการเม็ดยาผสานกระดูกตราบใดที่เราตอบสนองพวกเขาด้วยการซื้อใจพวกเขาย่อมไม่ยากเย็นนักหัวหลังกล่าวตอนนี้ข้าขอตัวไปจัดการก่อน เฉินเซี่ยงพยักหน้าเมื่อนัดแนะกันเสร็จสับพัวหลางจึงวิ่งออกไปด้วยท่าที่ตื่นเต้นจากการได้รับเม็ดยาผสานกระดูก2 เม็ด ไม่นึกเลยว่าเม็ดยาเทพผสานกระดูกระดับกลางจะใช้ประโยชน์ได้ดีขนาดนี้ดูเหมือนว่าข้าจะต้องปรุงมันเพิ่มเสียแล้ว เม็ดยาเทพผสานกระดูกระดับสูงก็จำเป็นเช่นกันบางทีอาจต้องใช้ถึงเม็ดยาชั้นมหาเทพ กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงเดินเข้าห้องพักเริ่มการกลั่นมุกสารสร้างทันทีด้วยพลังจากแก่นเทพแห่งทักษะสังหารชีวิต50ดวงการคัดลอกสมุนไพรเทพระดับสูงจึงไม่เป็นเรื่องที่ยากเย็นอันใดส่วนสมุนไพรเทพระดับกลางก็ง่ายดายอย่างยิ่ง หากว่าเขาต้องการทำให้สมุนไพรเทพระดับสูงกลายสภาพเป็นสมุนไพรมหาเทพก็สามารถทำได้โดยการใช้งานถ้วยวิถีแต่ตอนนี้เขายังไม่คิดที่จะปรุงมันเป็นเม็ดยาในชั้นมหาเทพ สำหรับผู้เชี่ยวชาญทั่วๆไปเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางก็สามารถดึงดูดความสนใจได้แล้วจึงไม่จำเป็นต้องปรุงเม็ดยาชั้นมหาเทพขึ้นมาในตอนนี้ เฉินเซี่ยงปรุงเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูง12เม็ดระดับกลาง30เม็ดทั้งหมดใช้เวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้นเมื่อเสร็จสรรพจึงเดินออกจากห้องพัก ทางด้านเฟิงหวูยังคงอยู่ในการเก็บตัวฝึกฝนนางต้องการใช้เวลาเพื่อบ่มเพาะขั้นกระดูกให้มากขึ้น เฉินเซี่ยงมานั่งอยู่ในโถงขับเคลื่อนทักษะสังหารชีวิตควบแน่นมุกสารสร้างขึ้นมาแล้วจึงใส่ลงในถ้วยเทพ6วิถี ครั้งที่ได้รับถ้วย6วิถีมาเขาได้เก็บเกี่ยวสมุนไพรชั้นสูงมาด้วยซึ่งมันเป็นสมุนไพรมหาเทพและสมุนไพรสวรรค์แต่เขาไม่อาจรู้ได้ว่ามันเป็นสมุนไพรชนิดใด เฟิงหวูเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ระหว่างนั้นเสียงตะโกนของใครบางคนก็ดังขึ้น หน้าประตูถ้ำที่พักได้ติดตั้งช่องทางสื่อสารเฉินเซี่ยงอยู่ในโถงด้านในจึงได้ยินอย่างถนัดทางด้านเฟิงหวูที่เก็บตัวบ่มเพาะอยู่นางก็เลยไม่รับรู้หรือได้ยินสิ่งใด เป็นใครกัน น้ำเสียงฟังดูไม่น่าฟังจริงๆเฉินเซี่ยงเดินไปเปิดประตูทันที อีกฟากฝั่งของบานประตูเป็นชายรูปร่างผอมสูงใบหน้าหล่อเหลาเขาสวมใส่ชุดคลุมสีขาวอันเป็นเครื่องแบบสาวกนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลเมื่อค้นพบว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้เปิดประตูชายดังกล่าวพลันขมวดคิ้วทันที เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ชายดังกล่าวถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเจ้าเป็นชายหนุ่มของเฟิงหวู ใช่ส่วนนางกำลังเก็บตัวบ่มเพาะอยู่นางไม่สะดวกที่จะพบเจ้าเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมปิดประตูทันทีแต่ไม่สามารถทำได้เพราะชายดังกล่าวได้ขวางเอาไว้ เจ้ากล้าดีอย่างไรเจ้าไม่รู้หรือว่าเฟิงหวูเป็นหญิงสาวของใคร บังอาจมากที่กล้าเข้าใกล้นางคงอยากตายมากนักใช่หรือไม่ ชายผอมสูงกล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง ข้านอนกับเฟิงหวูแล้วนางเป็นหญิงของข้าบอกคนที่หมายปองนางด้วยว่าให้ถอดใจซะเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มเยาะ เจ้าเป็นเรื่องจริง ชายคนนั้นอุทานเสียงดังด้วยความเกรี้ยวกราด จริงที่สุดมิฉะนั้นข้าจะมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เจ้าสมควรรู้จักนิสัยของเฟิงหวู่ เมื่อได้เห็นฝ่ายตรงข้ามเดือดดาลขึ้นเฉินเซี่ยงกลับเริ่มรู้สึกสนุกสนานคนที่ชอบนางก็ไม่ได้เป็นเจ้านี่นาแล้วเจ้าจะหัวเสียไปทำไม หรือว่าเป็นนายของเจ้าที่ชอบนาง จริงด้วยเมื่อนายโกรธแค้นบ่าวอย่างเจ้าย่อมต้องโกรธแค้นตามไปด้วยมิฉะนั้นเจ้าจะต้องถูกลงโทษถูกไหม บังอาจ ชายผอมสูงถูกยั่วโมโหเต็มขั้น มันเอื้อมมือหมายจะคว้าคอเสื้อของเฉินเซี่ยงทว่าเฉินเซี่ยงปิดประตูอย่างฉับพลัน ไอ้บัดซบเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ชายผอมสูงเดือดดาลขีดสุดมันทุบประตูหินเสียงลั่น ถ้าเจ้ากล้าพอจงพังประตูเข้ามาเองอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เจ้าต้องรับผิดชอบคนเดียวเหมือนว่าข้าจำได้ว่านิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลไม่ยินยอมให้เกิดปัญหาแต่ข้าไม่รู้เลยว่าบทลงโทษเป็นอย่างไรเจ้ารีบสร้างปัญหาขึ้นเร็วเข้าข้าจะได้รับรู้บทลงโทษนั้นเฉินเซี่ยงหัวเราะร่า บังอาจมากเป็นแค่สาวกที่มาจากฝ่ายนอกแต่กลับเย่อหยิ่งได้ถึงเพียงนี้ฝากไว้ก่อนเถอะไม่นานเจ้าจะได้ตายสมใจข้าจะส่งคนมาเก็บกวาดสวะอย่างเจ้า ชายผอมสูงถีบประตูเสียงดังครั้งหนึ่งแล้วจึงเดินจากไป เฉินเซี่ยงต้องการรู้เหมือนกันว่าฝ่ายต้องข้ามจะใช้วิธีการใดเขาก็เลยรอมันอย่างใจจ่อจอเป็นเวลา2 วันระหว่างนั้นได้ควบแน่นมุกสารสร้างเป็นจำนวนมากสำหรับใช้คัดลอกสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูกด้วยเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางมีมูลค่านับหมื่นล้านจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจผู้คนให้เข้าร่วมได้เป็นอย่างดี จู่ๆประตูหินได้เลื่อนออกเฟิงหวูปรากฏตัวพร้อมยิ้มพริ้มพรายข้าทำสำเร็จแล้วตอนนี้ข้าเป็นขั้นกระดูกระดับ2ขอบคุณเจ้าจริงๆเฉินเซี่ยง รวดเร็วมากเจ้าใช้เม็ดยาไปทั้งหมดเท่าไหร่ เฉินเซี่ยงไม่คิดเลยว่านางจะใช้เวลาเพียง2 วันก็สามารถควบแน่นขั้นกระดูกได้สำเร็จ2 เม็ด เฟิงวูกล่าวยิ้มแย้มขณะนี้นางควบแน่นขั้นกระดูกเพิ่มได้อีก1ตำแหน่งทำให้นางรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น นางจึงคิดจะออกล่าอสูรร้ายเพื่อทดลองพละกำลังของตน เฟิงวูนำกล่องหยกมาส่งคืนให้กับเฉินเซี่ยงมันยังเหลืออีก18 เม็ดข้าคืนให้แก่เจ้า เฉินเซี่ยงใช้มือดันกล่องหยกกลับไปเจ้าเก็บไว้เถอะข้าไม่ต้องการมัน เจ้าเองเพิ่งจะทะลวงสู่ขั้นกระดูกระดับ2ข้าคิดว่ามันยังไม่เพียงพออย่างน้อยจะต้องเป็นขั้นกระดูกระดับ5ถึงจะเหมาะสม เข้าใจแล้วข้าจะหมั่นฝึกฝน เฟิงหวูพยักหน้า จริงสิ 2-3 วันก่อนมีชายคนหนึ่งมาหาเจ้ารูปร่างผอมสูง เฉินเซี่ยงกล่าวไม่ทันจบประโยคเฟิงหวู่ก็หัวเราะแทรกขึ้นทันที เจ้าได้พบมันแล้วหรือ เจ้าต้องรับผิดชอบเจ้าทำให้ข้าต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง กล่าวจบเฟิงหวู่จึงยิ้มขึ้นแต่ก็ดีเหมือนกัน ไอ้บัดซบนั่นจะได้เลิกตามรังควานข้าเสียที พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เสียงหัวหลังร้องเรียก อย่างไรกันทำไมเขาถึงเรียกเจ้าว่าพี่ใหญ่ เฟิงหวู่กล่าวถามขึ้นทว่านางพลันตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงอาจจะมอบเม็ดยาผสานกระดูกให้กับหัวหลางซึ่งนางไม่คิดเลยจริงๆว่าเฉินเซี่ยงจะแจกจ่ายเม็ดยาผสานกระดูกจนดูเหมือนสิ่งที่ไร้ค่าเฉกเช่นนี้ เฉินเซี่ยงเร่งรีบลุกไปเปิดประตูครั้นจึงได้พบชายร่างเตี้ยยืนเคียงคู่กับชายวัยกลางคนเคราดกดำสีหน้าและแววตามีความหนักแน่นรูปลักษณ์ภูมิฐานน่าเชื่อถือ เข้าไปพูดคุยกันข้างใน หัวหลังกล่าวพร้อมเดินนำเข้าไปในห้องโถงของถ้ำที่พักแล้วจึงปิดประตูหิน สาวกที่แท้จริงเฟิงหวู่ประหลาดใจ เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นชายวัยกลางคนมีจี้หยกสีม่วงแขวนอยู่ที่เอวซึ่งมันจารึกตัวอักษรคำว่าแท้จริงบ่งบอกถึงสถานะสาวกที่แท้จริงของนิกาย พี่ชายเฉินน้องชายผู้นี้นามว่าเถิงหยง ชายวัยกลางคนประสานฝ่ามือยื่นออกไปด้านหน้าแม้ว่าข้าจะเป็นสาวกที่แท้จริงแต่ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับข้านัก จริงสิทุกคนเชิญนั่งลงก่อน หัวหลังกล่าวพร้อมยิ้มจากนั้นจึงนำชุดถ้วยน้ำชามารินแจกจ่าย นี่คือเฟิงหวู่เฉินเซี่ยงแนะนำเฟิงหวู่ให้เถิงหยงได้รู้จัก ทักทายพี่ชายเถิง เฟิงหวู่ประสานฝ่ามือทักทายทันที เถิงหยงยิ้มพยักหน้าเขาเป็นสาวกที่แท้จริงแต่ไม่ได้ถือตัวเลยด้วยซ้ำแม้ว่ารูปลักษณ์จะดูกล้าหาญและดุดันแต่เขาก็เป็นคนอัธยาศัยดียิ่ง พี่ชายเถิงเคยช่วยชีวิตข้าเอาไว้ครั้งหนึ่งข้าตามล่าสังหารอสูรร้ายแต่ดันหลงเข้าไปในรังอสูรร้ายเป็นพี่ชายเถิงที่เสี่ยงชีวิตเข้าช่วยเหลือข้าในครั้งนั้นพี่ชายเถิงได้รับบาดเจ็บสาหัสจนทำให้หลักฐานพลังชะงักตัวไปเป็นระยะเวลาหนึ่งหัวหลังกล่าวด้วยสีหน้าอักอ่วนจากความรู้สึกผิด อาหลังเรื่องมันนานมาแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมากอีกอย่างตัวข้ายินดีช่วยเหลือเจ้าเถิงหยงกล่าวยิ้มยิ้มพลางเอื้อมมือมาตบไหล่หัวหลาง พี่ชายเถิงเป็นคนดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รู้จักกับท่านเฉินเซี่ยงกล่าวเช่นนั้นแล้วข้าจะไม่พูดอ้อมค้อมให้เป็นการเสียเวลา คิดว่าอาหลังคงได้บอกท่านแล้วว่าข้าต้องการตั้งกลุ่มพรรคพวกเล็กๆจึงจำเป็นต้องมีผู้ที่แข็งแกร่งอย่างพี่ชายเถิงที่สำคัญจะต้องมีทัศนคติที่ดีถึงจะเข้าร่วมกับพวกเราได้ เถิงหยงพยักหน้าอาหลังบอกกับข้าแล้วเขาได้มอบเม็ดยาผสานกระดูกให้กับข้าแม้ว่าข้าจะเป็นสาวกที่แท้จริง100แก่นเทพแต่ข้าต้องทำงานให้กลุ่มเทพเม็ดยาเพราะพวกมันจำกัดเม็ดยาผสานกระดูกจึงเป็นเรื่องยากที่ข้าจะได้รับ กล่าวถึงกลุ่มเทพเม็ดยาเถิงหยงมีสีหน้าไม่พอใจเท่าไรนักพวกเทพเม็ดยานี่ก็เหลือเกินจริงๆแม้ว่าข้าจะทำให้พวกมันพึงพอใจโดยหวังว่าจะได้รับเม็ดยาบ้างทว่ายังมีการเรียกเก็บเงินทั้งหมดมันเป็นกลอุบายสำหรับหลอกใช้พวกเราเยี่ยงทาส ในจิตใจของเฉินเซี่ยงรู้สึกดีไม่น้อยเขาไม่นึกเลยว่ากลุ่มเทพเม็ดยาจะควบคุมผู้เชี่ยวชาญระดับนี้เอาไว้แต่กลุ่มเทพเม็ดยากลับไม่ได้สร้างความพึงพอใจให้กับพวกเขาเลย พี่ชายเถิงเป็นสาวกที่มาจากฝ่ายนอกเขามุมานะอย่างยิ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ทั้งที่ได้เป็นสาวกที่แท้จริงแต่เขาก็ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากกลุ่มเทพเม็ดยาหัวหลังแสดงท่าทีฉุนเฉียว พวกเรามาจากนิกายฝ่ายนอกด้วยความแข็งแกร่งพวกเราไม่ได้ด้อยกว่าบรรดาเด็กเหลือขอเหล่านั้นเลยด้วยการที่มีกลุ่มเทพเม็ดยาคอยนอไหนุนหลังพวกเด็กเหลือขอเหล่านั้นจึงกล้าแม้กระทั่งฉี่รดหัวข้าเถิงหยงกล่าวแค่นเสียงขุ่นเคืองเมื่อข้าไม่สามารถอดทนต่อไปได้จึงสั่งสอนพวกเด็กเหลือขอกลับกลายเป็นว่าข้าถูกกลุ่มเทพเม็ดยาคาดโทษไว้โดย 10,000 ปีข้าจะไม่ได้รับเม็ดยารวมถึงข้อมูลของอสูรร้ายที่จะออกล่าก็ไม่ได้รับเช่นกัน กลุ่มเทพเม็ดยาบ้าอำนาจเกินไปจริงๆเฉินเซี่ยงพยักหน้าพลางกล่าว ถ้าต้องการยกเลิกบทลงโทษข้าจะต้องจ่ายด้วย100,000 ล้านศิลาเทพหยวน สำหรับข้าแล้วนำเงินไปเลี้ยงสุนัขจรเสียยังดีกว่าหยิบยื่นให้พวกมันเถิงยงกล่าวอย่างเจ็บแค้น เฟิงหวู่ค่อนข้างมีไหวพริบนางเข้าใจแล้วว่าตอนนี้เฉินเซี่ยงคิดจะทำอะไรนั่นคือการรวบรวมผู้คนที่มีความคับแค้นใจต่อกลุ่มเทพเม็ดยามาเข้าร่วมกลุ่มอีกทั้งนางตระหนักได้ว่าตัวนางช่างไร้เดียงสามากนัก นางไม่อาจมองเฉินเซี่ยงได้อย่างทะลุปรุโปร่งเนื่องจากเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งและกล้าหาญทั้งยังมีเม็ดยาล้ำค่าจำนวนมาก พี่ชายเถิงขออภัยด้วยที่ต้องถามว่าท่านมีขั้นกระดูกระดับใด เฉินเซี่ยงกล่าว3นานมาแล้วที่ข้าไม่ได้เก็บตัวฝึกฝนพวกเราเป็นสาวกที่มาจากฝ่ายนอกการจะได้รับเม็ดยาผสานกระดูกไม่ใช่เรื่องง่ายต่างกับสาวกดั้งเดิมพวกมันไม่เคยไปไหนหรือทำภารกิจอะไรเลยถึงพวกมันจะมีใครที่ขั้นกระดูกสูงกว่าข้าแต่ข้าคิดว่าอย่างพวกมันไม่จำเป็นต้องมี เถิงหยวนกล่าวในบรรดาสาวกที่แท้จริงแม้ว่าข้าไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดแต่พูดได้ว่ามีน้อยคนที่จะกล้าท้าทายข้า พี่ชายเถิงสำหรับเม็ดยาสารกระดูกระดับกลางตอนนี้ท่านใช้เวลากลั่นย่อยสรรพคุณมากน้อยเพียงใด เฉินเซี่ยงกล่าว4ชั่วยามข้ารู้ว่าจะต้องมีระยะเวลาสรรพคุณ6ชั่วยามจึงจะดีที่สุดแต่เม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงมันยากจะได้รับเถิงยงกล่าว เฟิงหวู่พยักหน้าตามเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงจะเป็นการเปิดประมูลขายซึ่งจะเป็นการประมูลทีละ1เม็ด เม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงจะประมูลในทุกๆ1เดือนแม้ตัวข้าเองจะต้องการเข้าร่วมประมูลด้วยแต่ก็ถูกกลุ่มเทพเม็ดยาสั่งห้ามเอาไว้เถิงยงแค่นเสียง พี่ชายเถิงนี่สำหรับท่าน เฉินเซี่ยงมอบเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูง2เม็ดอาหลังมอบเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางให้แก่ท่านคิดว่าท่านคงไม่เหมาะจะใช้มัน ดังนั้นช่วยส่งคืนให้กับอาหลางด้วยสำหรับตัวท่านใช้เม็ดยาพวกนี้จะเหมาะสมกว่า ฮัวหลางและเฟิงหวูรวมไปถึงเถิงหยงยามนี้ทั้งสามคนหายใจไม่สะดวกเมื่อแลเห็นเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูง2เม็ดในฝ่ามือของเฉินเซี่ยงทั้งสีและกลิ่นอายของเม็ดยาระบุได้ว่ามันเป็นคุณภาพยอดเยี่ยม มันคือสิ่งล้ำค่าอย่างแท้จริงแต่เฉินเซี่ยงกลับควักมันยื่นให้อย่างหน้าตาเฉย นี่มันเถิงหยงตกตะลึงขีดสุด รีบรับมันไปก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจเฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะเบิกบาน ขอบคุณมากตั้งแต่นี้เป็นต้นไปท่านเป็นพี่ใหญ่ของข้า เถิงหยงลุกพรวดแสดงความขอบคุณไม่ต่างไปจากครั้งของหัวหลางที่นับถือเฉินเซี่ยงเป็นพี่ใหญ่ก่อนหน้านี้เถิงหยวนคิดว่าการจะได้รับเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงคงต้องยอมเป็นสุนัขรับใช้ของกลุ่มเทพเม็ดยาเป็นเวลานานทว่าเฉินเซี่ยงกลับมอบมันให้เขาสองอย่างง่ายดายแน่นอนว่าเขาประทับใจในตัวเฉินเซี่ยงอย่างเหลือล้น ระหว่างนั้นประตูหินก็สั่นสะท้านจากการทุบตีรุนแรง เฟิงวูออกมาพบข้าเดี๋ยวนี้ เสียงนี้เฉินเซี่ยงจดจำได้ดีว่าเป็นชายผอมสูงครั้งล่าสุดที่มันมาก็ต้องกลับไปด้วยความเดือดดาลขีดสุดเพราะเฉินเซี่ยงได้ปั่นประสาทของมัน มันคือเฟิงหยวนมันเป็นเชื้อสายตระกูลเฟิงมันอยู่ที่นี่ตั้งแต่วัยเด็กไม่รู้ว่ามันมาด้วยเหตุผลอะไร เฟิงวูกล่าวพร้อมเดินออกไปเปิดประตูในยามนี้นางไม่จำเป็นต้องกังวลสิ่งใดเนื่องจากมีเถิงหยงอยู่ด้วย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ